ดิ่งครับ
พี่ขอขอ ขออนุญาตปิดไมค์เหรอครับเมื่อกี้
พี่ดิ่งฆ่าตัวตายไปแล้วเรียบร้อย
หลุดหรือเปล่า
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตปิดไมค์ครับ
น่าจะหลุดนะ
ไม่เป็นไรผมยังอยู่
น่าจะหลุด
ผมยังอยู่ พีเจผู้ชายผมยังอยู่
ครับอาจารย์ขออนุญาต
ไม่ต้องกลัว
เบื้องต้นพี่แหม่ม
ไม่ใช่พูดผิด
ทำไมวันนี้อาจารย์เสียงเสียงนุ่มมากเตรียมตัวไปเป็นพีเจกับเขาปะเนี่ย
พี พีเจที่ ที่ผมได้ดูการจัดแล้ว อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย เห็นไหม ผมไปประชุมใช่ไหมพี่ มีเพื่อนมาใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อวาน present เอ ซี ที อะไรนิดหน่อย คุยกัน เอ่อ มุมมองเขา อะไรเงี้ย เสร็จปั๊บ ผมเสร็จตอน เอ่อ ห้าทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีของประเทศไทย ผมเข้าไปในรายการเขาเปิดเพลงสุดท้ายพอดี ผมบอกต่อให้หน่อยอีกครึ่งชั่วโมง คือผมไม่ได้ดูเขาจัดไง คือผมจำใครไม่ได้เลย
อ๋อ
ลูกน้องเก่าผมทุกคนน่ะ ผมก็เลย
ต้นซ่าแล้วเขาก็อยู่ให้ใช่ไหมคะอาจารย์อยู่พอดีเลยตอนที่อาจารย์เข้าไปอ่ะพี่นาดูอยู่พอดีเลย
ใช่ เขาเขา ใช่ ผมก็เลยบอกให้ ผมอยากเห็นสไตล์การจัดเขาไงพี่
อือฮึ
คือผมอยากดูทุกคน
โอ้ย
แล้วอย่างเนี้ย ต้นซ่าเนี่ยผมดูแล้ว
ค่ะ
ผมไม่ห่วงแล้ว นึกออกไหม
สนุกต้นซ่าสนุกขำดี
ก็ปล่อยรัน เดี๋ยวคืนนี้น้องผมอีกคนหนึ่งที่เป็น พี เจ เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วของผมมา ก็เป็นโยริน นะครับ คืนนี้โยรินต่อถึงเที่ยงคืน แล้วก็วันนี้น่าจะเก็บ
พอดีเขาเขากำลังจะลงพอดีเลยอาจารย์เข้ามาเขาบอกอยู่ต่อเลยแล้วเขาก็ฟ้องอาจารย์นู่นนี่นั่นก็ขำดีอาจารย์
ดีครับ ดี ทีเนี้ยเรา สิบสอง ชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะขยายกลางคืนออกก่อน สาม ชั่วโมง แล้วค่อยไปขยายกลางวันเข้าอีก สาม ชั่วโมง จนมันเปิดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะครับ
อืม
แล้วก็มี มีรายการ อา ๆ เดี๋ยว ตี ตี ตีบอสตีบอสตีบอส
เดี๋ยวบอสมาบอสมาโอเคค่ะ
อาตีบอสครับไปครับเชิญครับไปครับกับทางฝั่งสถานีครับ
มาเรียบร้อยแล้วครับ อีก สิบ วินาทีนะครับ เราจะไปตีเดนเด้กันครับ
ใช่แล้ว
บอสตัวนี้ดูน่ารักนะฮะเขาเหลือพลังอยู่แค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พวกเราจะตีมันได้ไหม
น่ารักเหี้ยอะไรแบบอยู่มาเดือนละ
นี่นะครับอ่า
เนี่ย
ตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เข้าร่วมนะคะ เอาเข้ามาแล้วนะคะ สู่ในการโหมดไฟนะคะ
เข้าไปแล้วครับ
อ่า
เอาละครับ และตอนนี้
เตรียมพร้อมกันในอีก สามสิบ วินาที
อ่าผมคิดว่าเดนเด้เนี่ยเขาน่าจะกลัวไฟนะครับพี่ นี่ถ้าใครที่มีสักอ่าสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สองหมื่นสามพัน
กูนี่ไงมีไม่เห็นมันจะกลัวเลยไม่เห็นตายตายที
เหรียญเนี่ยนะฮะ ก็จะสามารถจัดการเจ้าเดนเด้นี้ได้ง่ายในรอบนี้แหละครับ
<laughs>
และแนนมั่นใจนะคะว่าคนที่เข้าอยู่ตอนนี้หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้าท่านเนี่ย
กดครบแปดสิบวิกูอย่างจนจนอ่ะ
สู้สุดใจอย่างแน่นอนค่ะ
อ่าอย่ายอมแพ้นะครับ
แม่งยังไม่เห็นยังไม่เห็นตายเลย
เข้าใจโดนแล้ว
นิ้วให้ว่างครับภายในสี่ วินาทีต่อจากนี้
สามสอง
มา
ไฟ
หนึ่งไปค่ะทุกคนกดเลย
ยิงนี่
แต่
โดนโดน
แต่เราสองคนยังเห็นกันอยู่นะคะพี่
โดนแน่นอนครับ นี่ตามมาด้วย
ท่านที่สามคุณทิวค่ะ
พี่ทิวจากประเทศไทยนะครับ
ใช่
อ๋อ
นี่แหละฮะ
แล้ว
ก็ได้ไปถึงอ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ damage นะครับ นี่แล้วก็ได้
ค่ะ
coin ไป สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ
มา มา มานอกจากในกรุ๊ปนี้แล้วเนี่ย ยังมี Top Country ด้วยค่ะพี่
นี่ขออนุญาตไปดูนะฮะ ไทยแลนด์แน่นอนนะครับ โอ้โห เป็นล้านเลย หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบ เลยนะครับพี่
สุดยอด
นี่ตามมาด้วยฮ่องกงฮะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย อ่าสมัยฮะ หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็สปปลาวนะครับ หกพันสี่
เดย์ของเรานะคะ
บอกเขาอ่านชื่อประเทศให้ครบ
ในรอบสอง
อืม
และรอบต่อไปตอนหนึ่งทุ่มสี่สิบ
อ่านชื่อประเทศให้ครบทุกครั้ง
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเรา เรายัง เรายังซัดกันอยู่นะฮะ
อ๋ออ่าอ่า มา
รอบนี้ผมได้ สามร้อยแปดสิบห้า ครับ
สี่ร้อยหกสิบเจ็ด
damage
ค่ะพี่ คือ
บอกว่าอ่านชื่อประเทศให้ครบแต่ว่า damage ไม่ต้องอ่านครบ
เรามีจังหวะยกนิ้วกด
ยิม
เพราะว่าพี่ตั้ง
โกงอะผมนิ้วสั้นอะ
พี่
ครับพี่
ถ้าเรื่องนิ้ว
ใครอยู่ในไลฟ์ในไลฟ์สถานีสถานีบอกให้หน่อยบอกให้หน่อยครับ
โอ้ ผิวอะแล้วเพื่อนได้เห็นน่ะ
อ่านอ่านชื่อประเทศให้ครบ
เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ข้ออ้าง
แต่ว่าตัวเลขไม่ต้องครบ
เออเป็นเทคนิคเป็นเทคนิค
ในในใน
เดี๋ยวรอบสามไหมพี่
country
พี่ลองกดแบบแนนดูแบบว่ากดที
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ผมจะซื้อเครื่องนี้มา
ครับ
ที่
ช่วยกดๆ
มันมีขายเครื่องช่วยกด
อันเนี้ยมันเป็นความลับใน community เลยนะพี่
ห้ามพูดเลยเหรอ
นี่ไงเอามาพูดออกสถานีเลยเลย
หนูมั่นใจ
แต่เราอย่าพูดว่าเราทำ
ใช้เครื่องกดหมด
ทำไมเขาไปเร็วกว่าเราเยอะเลยอ่ะ
เขามาเร็วตั้งแต่ช่วงเปิด
ไม่แต่แต่แต่ผมตีมือก็หกเจ็ดร้อยครับไม่ไม่อ่อนอ่อนคุณหรอก
อัดกันตุบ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 
นะ
พวกคุณตีมือก็ไม่ต่ำกว่าห้าหกร้อยอ่ะพวกคุณยังไม่แตะห้าร้อยเลยอ่อนอ่อนจริง
บางค่ะถึงขั้นอะไรนะคะ
ค่ะ
เอ่อคุณแฟนบอกคุณแนนคะอาจารย์บอกอ่านชื่อประเทศให้ครบด้วยจ้ะอ่านชื่อประเทศให้ครบได้ค่ะในส่วนของ
อ๋อ
Top Country นอกจาก สาม ประเทศเมื่อสักครู่ที่พี่ต้นซ่ากล่าวไปเนาะ
ครับ
ก็จะมีอันดับ สี่ นะคะ ประเทศมาเลเซียนะคะ
อืมอืมอืม
สองพันเจ็ดสิบแปด damage ค่ะพี่
อ่า
อันดับ ห้า ค่ะ
สวิตเซอร์แลนด์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองครับ damage ครับ
และอันดับ หก ค่ะ
United States ครับ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ็ดครับ
ค่ะ อันดับ เจ็ด
นิวซีแลนด์ สี่ร้อยห้าสิบสี่ นะครับ
และเมียนมามาอันดับ แปด ค่ะ
สุดยอด
สี่ร้อยสิบสาม damage
สุดยอดยอดเรื่องไม่ได้ได้ต้นล่า
โลกค่ะ
เบอร์เบอร์จริงๆนะ
ค่ะ global global
นะโอ้เดี๋ยวผมต้องอ่านหลาก
เราเราคุยกันต่อ
หลายภาษาแล้วเนี่ยเออ
ดีค่ะดีค่ะ
เนาะ
เนาะอ่ะโอเค อ่า ครับ เมื่อกี้ถึงไหนกันแล้วนะ เอ๊ะได้ยินเสียงผมปะเนี่ย
ได้ยินปกติครับพี่แอร์ครับ
ได้ยินครับได้ยินครับ
เห็นเห็นเงียบใส่ผมผมเลยเอ๊ะ
ได้ ได้ยินเสียงยิมด้วยครับ
ถ้าครับครับ
น้องยิมครับ น้องยิมขอมงให้พี่หน่อยครับ พี่หลุดบ่อยมากเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไร
ครับ
ตีบอสแล้วไอ้เวลาก็ไม่ขยับ
ครับผมได้ครับพี่ยอดครับ
เครื่องผมมันตีบอสแล้วเวลามันไม่ยอมลดลงอะครับ มันอยู่
ครับผมอ่ะพี่ยอดหาย
อ๋อ ถึงพี่ดิ่งขออนุญาตครับอาจารย์แล้วก็ปิดไมค์ <laughs> ก็คือขอขออนุญาตผมไปไหนขอขอไปหายไปอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ขอหายไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใคร ใครมา
พี่ดิ่งพี่ดิ่ง
อ่ะพี่หดิ่งพี่ดิ่ง come back แล้วนะครับพี่ดิ่ง
อ่าเดี๋ยวให้พี่ดิ่งพูดก่อนครับ
ครับอาจารย์ สู้สู้กับไมค์อยู่ครับอาจารย์
ครับ พี่ดิ่งเชิญ
ข้อข้อมูลเบื้องต้นนะครับพี่พี่แหม่มเขาแจ้งว่าตัวกระเป๋าเนี้ยครับก็ไม่เคยไปวางใน แอล พี วี สอง นะครับ
อือฮึ
คือพอดีพี่เขาอยู่ข้างนอกเขาขับรถอยู่เสียงมันดังก็เลยไม่ได้เข้ามาด้วยตัวเองอะครับ
เอาเลขกระเป๋ามา เดี๋ยวผมจะบอกเองว่าวางหรือไม่วาง <chuckles> เดี๋ยวผมไปกด
ได้ได้ได้
เดี๋ยวยิมกดให้พี่ใน บี เอส ซี Scan หน่อยนะแล้วดูว่ากระเป๋านี้มี activity ไปวาง เอ่อ เค้ก แอล พี ไว้หรือเปล่า
ได้ครับผม
พี่แม็กครับผมรบกวนพี่แม็กผมรบกวนพี่แม็กหน่อยเอาเลขกระเป๋าให้ให้หน่อยครับพี่แม็ก
ได้ครับพี่ดิ่งครับ อ่ะ อ่ะ ก็เอ่อวันนี้ทุกคนน่าจะเห็นเนาะ ตอนนี้ พี เจ ทุกคนในสถานีเนี่ย ศิลปินดาราทุกคนที่มาที่สถานีเนี่ย ในช่วง prime time เนี่ย ต้องมาตีบอสหมดเลย เราจะได้คอนเทนต์ อินฟลูเอนเซอร์ ดีเจ อะไรพวกเนี้ย ที่ตีบอสเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่หลักๆอ่ะ เราไม่ได้เอาไปใช้ทำอะไรหรอก เราทำให้เขาตีเป็น อธิบายเป็น พูดเป็น เพราะว่าเขาจะเป็นปากเสียงให้กับเราในการสอนคนที่เขามาเข้ามาฟังสถานีอะว่าตีบอสคืออะไร ตียังไง ให้พวกเรา นึกออกไหม นึกออกปะ เนี่ย
ครับผม
ตีอย่างนี้นะครับ ตีบอสมันคืออะไร ตีบอสแล้วมันจะได้อะไร อ๋อนี่ครับ เขาก็จะพูดประมาณว่า ได้ coin นะครับ เอามาเปย์พวกผมอะไรก็เขาก็จะแล้วแต่เขาจะพูดไป แต่พวกเรารู้ดีอยู่แล้วว่าระบบเราทำงานยังไงใช่ไหมครับ ทั้งระบบทั้ง flywheel
ครับผมใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเราขึ้นบิลบอร์ดอะทั้งประเทศอะหนึ่งร้อยวันเนี่ยสำหรับโปรโมทสถานี จี บี Station อะมันจะมีคนเข้ามาเยอะมาก แล้วใครที่ดูตอน prime time อะก็คือตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปอะแล้วดูไปถึงแค่ทุ่มเดียวอะมันจะเริ่มมีการตีบอสเนี่ย เราจะได้ประชากรตีบอสเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเยอะมากทั่วประเทศเลย เออสถานี จี บี Station คือสถานีอะไร อ๋อ สถานีที่มันมานั่งเล่นเกมกันตอนหกโมงทุ่มหนึ่งอะอะไรเงี้ย ไม่เปิดเพลงตีเอเลี่ยนอยู่อะไรก็ว่ากันไป มันก็จะ
อืม
impact ขึ้น มันก็จะ mass ขึ้น มันก็จะกระจายออกไปมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะได้คนที่เขามีการสื่อสารต่อมวลชนที่ดี ที่พูดแล้วชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเข้าใจเขาถึงถูกจ้างไปเป็นพิธีกรไปเป็นดีเจตามที่ต่างๆ ถูกไหมฮะ
ครับผม
เขาจะเข้าใจแบบไหน แล้วเขาจะรู้ว่าคนทั่วไปที่เขาจะคุยด้วยอะจะเข้าใจแบบไหน แล้วเขาก็จะอธิบาย เขาก็จะสอนคนตีบอสได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำ แล้วเราก็ไปฟังว่าเขาสอนคนยังไง แล้วเราก็เอาวิธีของเขาอะครับไปสอนคนอื่น นึกออกไหม
ครับ
เราก็จะเก่งขึ้น ก็ดู ทุกคนก็จะช่วยกันหมด สถานีก็จะเป็นด่านหน้าในการไปหา user A เสร็จมาฟังสถานีมาตีบอส แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็จะเริ่มมีโซเชียลเป็นของตัวเอง เริ่มใช้ช่องทางแชทอันนี้บ้าง เริ่มเข้าไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ community ซึ่งจะมีการรื้อ เอ่อ เรื่องกรุ๊ปครั้งใหญ่ แต่ไม่กระทบพวกเรานะครับ หมายความว่าการจัดหมวดหมู่กรุ๊ปไม่ใช่เอาขึ้นมาเป็นแผงเหมือนกับเว็บเว็บไซต์เว็บหนึ่งแบบนี้มันไม่ได้ไง อัลกอริทึมมันต้องแบบว่า
ครับ
Suggest for you นึกออกใช่ไหม
อา ครับผม
เออ แบบนั้นไม่ใช่ขึ้นมาใครตั้งกลุ่มอะไรก็ขึ้นมามั่วยัดกันตรงนี้หมด สมมุติตั้งกลุ่ม
แสดงว่าตาม type ที่พี่ ที่เราได้เลือกกันไปวันแรกใช่ไหมครับตอน
อาไม่ ๆช่วงแรกเราจะยังไม่เอา
ตอนจะเข้ามา
เพราะเรารู้ว่ามันมีคนขี้เกียจกดอะ กดมั่ว ๆ ๆมาเยอะ
อา ครับ
เราจะเอาจากคอนเทนต์ที่เขาเสพจริงบนระบบ
ครับผม
ไป add ให้เขาในไอ้ที่เขาเลือกไว้นั่นแหละ เพราะว่าเวลาคนสมัครอะไรพวกเนี้ย เรื่องหมวดหมู่อะ ถ้ามันไม่ใช่เพลง ไม่ใช่หนังอะ เขาไม่ค่อยเลือกหมวดกัน เพราะว่า Social มันถึงยุคเสื่อมถอยของมันแล้วไง เพราะมันพยายามทำตัวเป็น Media มันก็เลยกลายเป็น คนเล่น Social แบบชุ่ย ๆ มากขึ้นน่ะ อืม แต่ของเรามันเป็น Social แบบสมัครง่าย เน้นความเป็นสังคม แล้วก็ให้มันกลายเป็นแอปแชตในตัวให้ได้ เทียบ LINE เทียบ Telegram เทียบ WeChat แต่จะไม่เทียบ WhatsApp เทียบ เทียบไม่ได้ เพราะว่าจะ เรายังไม่ได้ผูกเป็นเบอร์โทรเหมือน WhatsApp ไม่ได้ add กันผ่านเบอร์ได้แบบนั้น ก็ เดี๋ยว เนี่ยครับ เอ่อ iOS ขึ้นมารอบนี้ใช่ไหมครับ iOS จะดีมากเลย แล้วก็แอปดีทุกอย่าง ทุกอย่างเลยจริงๆ ผมต้องบอกว่าแอป แอปดีคือดีเลยนะครับ เหลือฟีเจอร์หลักๆนะครับ อันนี้รายงานให้ท่านผู้ร่วมถือหุ้น แอล พี ทุกท่านทราบนะครับว่าไม่แก้กูเลย
ครับรับ
นะฮะ
รับทราบครับ รับทราบ ขออภัยครับ
<chuckles>
รับรับทราบ
นะครับทราบนะครับว่า
รับทราบ
เออ กูจะแจ้งเรื่องอะไรนะ
ปกปกติเรียกแป๊ะนะอาจารย์
ครับ
อ๋อ ไม่
ฟีเจอร์หลักครับ
อะ
ฟีเจอร์หลัก
อ๋อ ถึงฟีเจอร์หลักแล้วนะ มีอยู่ มีสองอย่าง ก็คือ หนึ่ง เรื่องแชทนะครับ สาม อย่างแล้วกัน เรื่องแชทให้มันเป็นแอปพลิเคชันแชทได้จริงๆ จังๆ แบบซีเรียสเลยนะครับ สอง ก็คือในภาคส่วนของไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะ พี เค ฟิลเตอร์ อ่า หรืออื่นๆนะครับ สาม Asset Room ก็คือแอปพลิเคชันในรูปแบบที่ใช้ Google Meet กัน ใช้ Zoom กันนั่นแหละ แล้วก็ให้ live group ในเนี้ย สามารถ live streaming ในกลุ่มตัวเองได้ หมายความว่า อ่า กดปุ่มแล้ว stream live ออกไปที่ช่องเลยอะ จากกลุ่มอะ
ครับ
เนี่ย จากหน้านี้เลยอะ พอฟีเจอร์หลักๆพวกนี้เสร็จในแอปปุ๊บนะครับ เราจะเริ่มขึ้นบิลบอร์ดครับ ถ้าสัญญาณของฟีเจอร์ที่ผมพูดออกมาเนี่ยมันยังไม่ชัดใช่ไหมครับ ก็คือคนมันโหลดแอปมาวันแรกเป็นแบบไหน มันจะจำแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นวันที่บิลบอร์ดขึ้นเรื่องสถานีเนี่ย แปลว่าคนเข้ามาปุ๊บ อ้าว แอปนี้มันแชทได้ด้วย มันไลฟ์ได้ด้วย มันประชุมมีตได้ด้วย มันหาเงินได้ด้วย มันตีบอสได้ด้วย มันดูนั่นดูนี่ อ่ะ คือคนเขาจะมาดูว่าแอปมันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งถ้าวันนั้นแอปมันทำอะไรแทบจะไม่ได้เลยอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ใช่ super app แล้วคนจะจำภาพนั้นไปตลอดเข้าใจใช่เปล่า เพราะเขาไม่ได้ผู้ร่วมสร้างทีละชิ้นทีละชิ้นแบบพวกเรา
เข้าใจ
เขาไม่ได้มานั่งสนใจว่าเราทำได้ดีมากขึ้นขึ้นกว่าเมื่อวาน แต่เขาสนใจว่าวันนี้มันต้องดี เขาต้องใช้ได้เลยทันที ready to go อันเนี้ยก็คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกอาแปะทั้งหลายนะครับว่า แปะก็ดูสัญญาณเหล่านี้เป็นหลักนะครับ ถ้าแชทเริ่มมีการถูกใช้งาน ก็คือถ้าผมออกมาจากกลุ่ม Warrior เมื่อไหร่ ออกมาจากกลุ่มทุกกลุ่มไลน์เมื่อไหร่อะแปลว่าผมลบไลน์ในแอปในเครื่องผมทิ้งแล้ว แปลว่าผมไปใช้ เอ เซ Chat เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมีเอ่อไลฟ์เนี่ยมันมีเรื่องของฟิลเตอร์เรื่องของอะไรเข้ามาได้แล้วเนี่ย พี เค ได้แล้วเนี่ย แล้วก็ เอ เซ Room เนี่ย เป็นมาตรฐานเดียวกับ Google Meet และ Zoom แล้วเนี่ยสามสิ่งนี้ออกมาเมื่อไหร่คือสัญญาณว่า นับหนึ่ง ไม่มีถอยหลังลงไปที่ศูนย์หรือติดลบได้อีก มันจะไม่ขึ้นขึ้นลงลง ตรงนั้นคือ standardize ละ สิ่งที่เราจะต้องมีว่าให้คนทั่วไปโหลดแอปเราครั้งแรกเจออะไร คือเจอหมดนี่เลยนะครับ ก็วางไว้ ตอนนี้วางไว้วันที่ วันที่เท่าไหร่นะ
อ่ะครับ
แป๊บนึงดูปฏิทินแป๊บนึงดิ วางไว้วันที่ ยี่สิบ กุมภาครับทุกคน ที่จะต้องครบพร้อมหมดทั้งหมดเมื่อกี้ที่บอกและอยู่ในแอปพลิเคชันแล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นครับของช่วง ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาสองวันนี้นะฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นบิลบอร์ดทั่วประเทศไทย ขึ้นทั่วเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็สโลแกนสถานีเปลี่ยนใหม่นะครับ วันนี้ผมไปเขียนมาให้แล้ว จะเป็นสโลแกนเดียวกันกับที่ขึ้นบิลบอร์ดทั่วประเทศไทย ทั้งในรูปแบบบิลบอร์ดภาพนิ่งบิลบอร์ดภาพเคลื่อนไหวนะครับ แต่พวกในเซเว่นเนี่ยกำลังดูอยู่ว่าจะเอาไหม แต่ในปั๊มน้ำมันคงไม่เอาตัดออกไปแล้ว แต่ในเซเว่นตรงไอ้ตรงเวลาเขาไปคิดเงินเออผมถามทุกคนหน่อยดิ อันนี้ผมขอบอกทุกคนตรงๆตามตรงนะ ผมไม่ได้เข้าเซเว่นมา
กี่ปีแล้วครับ
อืม เอาเป็นว่าช่วงสิบปีที่ผ่านมาเข้าเซเว่นไม่ถึงห้าครั้ง
ยอดอย่าลืมปิดไมค์นะครับเสียงมันหลุดครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงห้าครั้งครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ให้คนอื่นไปซื้อให้ตลอด <chuckles> แต่ว่าตัวเองไม่ได้เข้าเอ่อคือตัวผมไม่ได้เข้าเซเว่นเนี่ย
อาจารย์
ผมก็เลยอยากจะถามทุกคนที่เข้าเซเว่นยังเข้ากันอยู่บ้างปะ
เข้าครับ อาจารย์ในเซเว่นนี่ถ้าเกิดตรงหน้าเคาน์เตอร์คิดเงินน่ะถ้า
เนี่ยคือเขาเขา
ป้ายเล็กไปอะ
เขาเอาตรงเนี้ยมามามาให้ผมไง ผมเลยจะถามว่าไอ้ตรงไอ้จอเคาน์เตอร์คิดเงินตรงเนี้ยควรเอาหรือไม่ควรเอาดี
ถ้าป้ายมันเล็กไปมันไม่ดึงดูดอาจารย์
ไม่แต่ของเราอ่ะ
ไม่ควร
ของเราอ่ะมันไม่ได้ต้องการ เอ่อ คือจอมันเล็กๆขนาดไหน ใครเข้าเซเว่นครั้งหน้าถ่ายรูปมาให้ผมได้ปะ
ครับ
ใครเข้าเซเว่นหนหน้าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาให้ผมดูหน่อยดิ
แต่ผมจะบอกว่าทุกครั้งที่เข้าไปอ่ะ ไม่เคยสนใจตรงนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่แต่คือพี่พี่ไปไปถ่ายมาก่อน พี่พี่อ่ะพี่ว่าถ้าเกิดมันมันใช่อย่างที่พี่คิดอ่ะพี่มีวิธีทำให้คนสนใจ แต่ถ้ามันไม่ใช่อ่ะ
โอเคครับ
พี่จะได้ไม่เอา
โอเคครับ ได้ครับ
แต่ปั๊มน้ำมันปตทอะไรพวกเนี้ยเออผมไม่เอาเลยนะ แต่ทางผ่านระหว่างจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งอ่ะที่เป็นป้ายที่ใหญ่ที่สุดของทุกทางถนนหลักอ่ะผมเอาหมด ในเมืองผมผมเอาหมด ป้ายแบบ ปิดทองฝังลูกนิมิตบนทางด่วนอ่ะที่หรือว่าบนข้างถนนที่มันนับต่อๆกันไปเป็นคำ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 อ่ะผมเอาหมดนะครับ แล้วทีเนี้ยเราไม่ได้ไม่ได้เอาเยอะ แต่เราเอาจุดสำคัญทั้งหมดนะครับแผน B ก็เป็นเพื่อนทางธุรกิจคนหนึ่งนะครับพี่บี ก็สนับสนุนเต็มที่นะครับ ฝั่งของธุรกิจของเรา ปีใหม่ล่าสุดนี้เขาก็เพิ่งเอากระเช้ามาให้ที่ Bitnance นะครับ มาสวัสดี Bitnance เอ่อ เราจะขึ้นป้าย แล้วป้าย